ข้ามเวลาทะลุมิติได้รับพลังกายเป็นเทพแห่งสายน้ำตอนที่สิบ แอดเพิ่งจะทำรวมตอนตอนที่หนึ่งถึงแปดไปใครที่ยังไม่ดูสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะขอรับ
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับยูฮูยาฮู
น้อยไอ้เจ้าสารเลวนี่ปากดีนักนะดูเหมือนว่าแกอยากจะตายมากเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวข้าจัดให้ แกต่างหากล่ะที่ปากดี อ้า น้อยไอ้เจ้าเด็กนี่คิดสู้งั้นเหรอ เออศอกกลับแม่ไม้มวยไทยแบบนี้เจ้าไปเรียนจากที่ใดมา โอ้ย บ้าน่าไอ้เจ้าสารเลวนี่ทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ เอ๋ อ้า รวดเร็วมากรวดเร็วมากๆการต่อสู้จบลงเพียงแค่ไม่กี่กระบวนท่าเท่านั้น อาซู อาซู เอิม ก็เป็นไปตามที่ข้าคาดเอาไว้ ความสามารถในการต่อสู้และพละกำลังทั้งความเร็วต่างๆของข้า ในตอนนี้มันมากกว่าคนธรรมดาเป็นอย่างมาก นี่เจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน พวกมันเป็นนักเลงเลยนะแต่ว่าเจ้าสามารถจัดการพวกเขาได้อย่างง่ายดาย <laughs> ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ข้าตกใจก็เลยต่อยไปมั่วๆบางทีข้าอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้นะ <laughs> จริงด้วยจริงด้วยพวกเรารีบไปกันเถอะรีบเดินทางไปกันเถอะนะถ้าหากว่าพวกเราไม่รีบเดี๋ยวจะพลาดการรับสมัครเข้าเรียนเอาได้นะ อาซู หลังจากนั้นหน้าหอฝึกหัดตระกูลหยาง ข้ามีนามว่าเซียงจางซ่งพวกเจ้าทั้งสองคนสามารถเรียกข้าว่าศิษย์พี่เสียงก็ได้ เซียงจางซ่ง
สวัสดีขอรับท่านศิษย์พี่เสียง
สวัสดีขอรับท่านศิษย์พี่เซียง ตามข้ามาสิเดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าทั้งสองคนไปหาอาจารย์ผู้ฝึกสอนคนอื่นๆเพื่อทำการทดสอบและอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการจะเป็นผู้ฝึกยุทธ นี่คือศิษย์พี่หู เขาจะเป็นอาจารย์ที่จะคอยสั่งสอนพวกเจ้าทั้งสองคนและเขานั้นเป็นศิษย์โดยตรงของท่านปรมาจารย์หยางเลยนะ เอ๊ะ ท่านผู้นั้นเขาคือท่านจอมยุทธที่ข้าเจอที่ตลาดไม่ใช่หรอกเหรอ หืม โอ้ ปรากฏว่าเป็นพวกเจ้าสองคนนี่เอง ช่างบังเอิญจริงๆเลยนะขอรับศิษย์พี่หูท่านรู้จักกับศิษย์น้องทั้งสองคนที่มาใหม่นี้ด้วยอย่างนั้นเหรอขอรับ ปลาจาระเม็ดเขาควายที่ข้าใช้ในการฝึกฝนของข้า ข้าก็ได้ซื้อมาจากศิษย์น้องคนนี้นี่แหละ ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมเลย ศิษย์น้องทั้งสองคน พวกเจ้าจะได้ฝึกฝนภายใต้การดูแลของพี่หูนะ แล้วในคืนนี้พวกเจ้าทั้งสองคนจะได้รับอนุญาตให้พักที่หอฝึกหัดนี้ได้
ทำความเคารพศิษย์พี่หูขอรับ
ทำความเคารพศิษย์พี่หูขอรับ เอาละศิษย์น้องทั้งสองคน พวกเจ้าก็ตามข้ามานะ เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปทดสอบแก่นแท้โดยกำเนิดของพวกเจ้า เอ๋ แก่นแท้โดยกำเนิดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไรมากไปหรอกนะ ไม่ต้องทำหน้าตาแบบนั้น มันก็เป็นเพียงแค่การคัดเลือกว่าพวกเจ้าทั้งสองคนนั้นเหมาะสมที่จะฝึกฝนทางด้านไหนมากที่สุดเท่านั้นเอง พวกเราทั้งสองคนยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มันต้องทำอย่างไรบ้าง ศิษย์พี่ ท่านช่วยอธิบายหลักการให้พวกเราฟังหน่อยได้หรือไม่ขอรับ อืม หลักการอย่างนั้นเหรอ รากฐานของการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบ่งออกเป็นสี่ขั้น นั่นก็คือผิวหนัง เนื้อ กระดูก และเลือด ชั้นผิวหนังจะทำให้ผิวหนังแข็งแกร่งเหมือนกับหนังวัว สามารถยืดหยุ่นและยากต่อการแตกหักได้ และมันยังช่วยเพิ่มการป้องกันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ชั้นเนื้อจะเพิ่มพลังของกล้ามเนื้อขึ้นมาอย่างพลุ้งพล่าน พลังของกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สามารถยกผู้ใหญ่ด้วยมือเดียวขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ชั้นกระดูกจะทำให้ปลดปล่อยพลังออกมาได้อย่างมีเสถียรภาพ จะทำให้ความแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น และสามารถทำการต่อยหินได้ด้วยมือเปล่าได้อย่างง่ายดาย ขั้นเลือดจะเป็นการเสริมประสิทธิภาพรอบด้าน เปรียบเสมือนการมีเกราะปักอยู่บนผ้าไหมรอบๆตัว ทำให้ความแข็งแกร่งทุกอย่างมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ถ้าจะพูดง่ายๆนะ แก่นแท้ของเรื่องนี้นะ สรุปลงไปที่คำคำเดียว นั่นก็คือความมุ่งมั่น แต่สำหรับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป ไม่ว่าพวกเขาจะมีความมุ่งมั่นหรือว่าพยายามฝึกฝนตัวเองมากแค่ไหน พวกเขาก็ยังมีขีดจำกัดอยู่เสมอ การที่จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดนั่นไปได้ จำเป็นจะต้องมีอยู่สองสิ่ง นั่นก็คือทักษะและยา
ทักษะและยาอย่างนั้นเหรอ
ทักษะและยาอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว ทักษะมันก็หมายถึงเทคนิคและก็วิชาต่างๆในการต่อสู้ เช่นเทคนิคหมัดสามประการของห้องโถงศิลปะการต่อสู้ตระกูลหยาง หากได้เรียนรู้ทักษะที่ถูกต้อง คนคนนั้นก็จะสามารถขึ้นบันไดได้ นั่นมันจะต้องหมายถึงทักษะในการฝึกฝนสินะ ถ้าอย่างนั้นแล้วยาล่ะขอรับ เมื่อเรามีทักษะและมีเส้นทางในการขึ้นบันไดที่สูงขึ้น แต่ถึงแบบนั้นเส้นทางในการขึ้นบันไดมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตลอดเส้นทางจะมีแต่อันตรายและเส้นทางที่ชันมากๆเพื่อที่จะขึ้นบันไดให้เร็วมากขึ้นและก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นจำเป็นจะต้องมีราวจับและราวจับนี่แหละมันก็คือยา ปลาจาระเม็ดเขาควายที่เจ้าขายให้ข้าที่ตลาดนั่นแหละคือยาที่พวกเราต้องการละ เข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง ข้ามีระบบและหม้อแห่งหนองน้ำนั่นอยู่ถ้าเป็นแบบนี้ข้าก็คงจะสามารถได้สิ่งเหล่านี้มาได้อย่างง่ายดายนะสิ ใจเย็นๆไม่ต้องกังวลและไม่ต้องรีบร้อนไปนะศิษย์น้องทั้งสองเส้นทางในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของพวกเจ้านั้นยังยาวไกลมากยิ่งนักพวกเจ้าก็แค่มันฝึกฝนพื้นฐานให้ดีและก็มุ่งมั่นในแต่ละก้าว แล้วหลังจากนั้นค่อยพัฒนาไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างเป็นขั้นตอน ขอบคุณศิษย์พี่มากเลยนะขอรับถ้าเช่นนั้นรบกวนศิษย์พี่ประเมินแก่นแท้โดยกำเนิดของพวกเราได้เลยขอรับ นายน้อยสามจากตระกูลเจ้า ไอ้เจ้านั่นน่ะมันคือคนที่ท่านกำลังพูดถึงอยู่ใช่หรือไม่ หูหยานใช่ ถูกต้องแล้วตราบใดที่พวกเจ้าสามารถทำให้สองคนนั้นถูกไล่ออกจากสำนักแห่งการต่อสู้นี้ได้ ข้ารับรองได้เลยนะว่าสิ่งที่เจ้าต้องการข้าจะเป็นคนจัดการให้ เจ้าซูหยวนนายน้อยสามจากตระกูลเจ้า